แม้จะเสียสถิติชนะรวดมาในเกมแชมเปี้ยนลีกแต่หลังจากส่งทีมชุดใหญ่ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลยังโชว์ความแข็งแกร่งให้เป็นที่ประจักษ์เมื่อบุกไปล้มทีมที่กำลังฟอร์มแรงอย่างบอร์นมัธถึงรัง 2-0 ในการฟาดแข้งเมื่อวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ โกยแต้มหนีรองจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลเป็น 9 แต้มและเป็นการกดดันเดอะกันเนอร์ที่จะเล่นเกมยากในการต้อนรับแมนซิตี้วันอาทิตย์นี้ไปในตัว เก็บตก 5 ประเด็นหลังเกมลิเวอร์พูลบุกเอาชนะบอร์นมัธ 1 เจ้าถิ่นคงโผชุดเดิมยำเจ้าป่า อันโดนี อิราโอลาผู้จัดการทีมบอร์นมัธไม่เปลี่ยนโผนักเตะ 11 คนแรกจากเกมล่าสุดที่พวกเขาเอาชนะฟอเรสต์ได้อย่างเหลือเชื่อ 5-0 ที่ไวทาลิตี้สเตเดียม อย่างไรก็ดีในซุ้มมานั่งข้างสนามเจ้าบ้านเปลี่ยนให้วิลเดนนิสเป็นนายประตูตัวสำรองแทนมาร์คทราเวอร์ในเกมนี้นอกนั้นนักเตะรายอื่นเป็นโผชุดเดิมทั้งหมดเช่นกัน 2. หงส์แดงส่งทีมชุดใหญ่ออกศึก อาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ลิเวอร์พูลหวนกลับมาใช้งานทีมชุดใหญ่ลงบู๊หลังจากเขาพักสตาร์ดัง 9 รายจนออกไปแพ้ PSV 3-2 หลังเข้ารอบน็อกเอาท์ถ้วยแชมเปี้ยนลีกล่วงหน้าก่อนแล้ว หงส์แดงโรเตชั่นทีมจากเกมกลางสัปดาห์รวม 9 ชีวิตคงเหลือแค่แอนดี้โรเบิร์ตสันกับโคดี้คักโปที่ได้ออกสตาร์ต่ออีกนัด จากการวางโผดังกล่าวเท่ากับว่าเรดแมชีนใช้บริการทีมชุดเดียวกันกับที่พวกเขาลงเล่นเกมลีกนัดล่าสุดที่เฝ้าบ้านทุบอิปสวิชกระเจิง 4-1 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะเดียวกันทีมเยือนได้ดีเอโกโชต้าหายเจ็บและดาวินนูนเยสหายป่วยกลับมารับบทตัวสำรอง ถึงกระนั้นเฟเดริโกเคียซ่าไม่มีส่วนร่วมในเกมนี้ทั้งๆที่เขาเล่นกับ PSV ได้ครบทั้ง 90 นาทีแต่เคอร์ติสโจนที่หายเจ็บมีชื่อเป็นตัวสำรอง 3. คิงโมคลัมเป้าแซงแลมพาร์ด เกมนี้เจ้าบ้านออกสตาร์ทได้อย่างน่าดูชมโดยเฉพาะพวกเขาเน้นทำเกมรุกทางด้านซ้ายเป็นหลักสร้างความปั่นป่วนให้กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาทีมเยือนที่เล่นเกมรับได้อย่างละหลวมได้หลายครั้ง กระทั่งนาทีที่ 30 จุดเปลี่ยนของเกมก็เกิดขึ้นจนได้เมื่อลูอิสคุกทำฟาวล์โคดี้กักโปในเขตโทษและมีหรือที่เพชฌฆาตอย่างโมซาลาจะพลาดซึ่งทำให้หงส์แดงขึ้นนำ 1-0 ใน 45 นาทีแรก จากประตูดังกล่าวทำให้คิงโมยิงได้ในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ 20 เม็ดแล้วและเป็นประตูที่ 177 ในเกมพรีเมียร์ลีกของเขา ซึ่งทำให้กองหน้าทีมชาติอียิปต์ขยับขึ้นสู่ทำเนียบดาวซัลโวสูงสุดของรายการนี้ในอันดับ 6 ร่วมกับแฟรงค์แลมพาร์ดและเป็นประตูที่ 16 ในเกมพรีเมียร์ลีก 16 นัดหลังของเขาด้วย แม้ว่าเมื่อเดือนมีนาคม 2023 ซาลาห์จะยิงลูกโทษพลาดจนลิเวอร์พูลพ่ายบอร์นมัธ 1-0 ขณะเดียวกันซาลาห์คลำเป้าในเกมพรีเมียร์ลีกได้ 20 เม็ดขึ้นไปเป็นซีซั่นที่ 5 แล้ว เท่านั้นไม่พอขณะที่เกมในครึ่งหลังเดอะเชอรี่พยายามหาทางตีเสมอและมีโอกาสไม่น้อยแต่ซาลาห์ก็โชว์เหนือให้ทีมเยือนนำหน้าเป็น 2-0 ในนาทีที่ 75 เพิ่มสถิติเป็นประตูที่ 178 ในเกมพรีเมียร์ลีกขยับนำแลมพาร์ดได้สำเร็จและเป็นประตูที่ 25 ในทุกรายการของซีซั่นนี้ นอกจากนี้ซาลาห์เพิ่มผลงานการยิงประตูในการค้าแข้งของตัวเองในทุกรายการกับทุกสโมสรในยุโรปเป็น 301 เม็ดแล้ว 4. อลิสซงเบรกสถิติเชอรี่ นอกจากซาลาห์จะโชว์ฟอร์มได้อย่างไร้กาจในเกมที่ไวทาลิตี้สเตเดียมแล้วนักเตะลิเวอร์พูลอีกรายที่สมควรได้รับคำชมเช่นกันย่อมหนีไม่พ้นอลิสซงซึ่งเซฟลูกยากได้ตลอดทั้งเกมทั้งในครึ่งแรกและครึ่งหลัง ที่ต้องบอกอย่างนั้นก็เพราะนายทวารทีมชาติบราซิลปฏิเสธโอกาสทำประตูของทีมเจ้าบ้านได้อย่างเหลือเชื่อจากการป้องกันลูกยิงระยะเผาขนได้เรียบวุฒพร้อมทั้งหยุดสถิติไม่แพ้เกมพรีเมียร์ลีกนาน 11 นัดติดต่อกันของบอร์นมัธแบ่งออกเป็นชนะ 7 เสมอ 4 ซึ่งเป็นผลงานที่ดีที่สุดของพวกเขาในการเล่นเกมลีกระดับสูงสุดของประเทศ แน่นอนว่าแม้ทีมของอิราโอลาจะพ่ายลิเวอร์พูลแต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาทำได้ทัดเทียมกับอาคันตุกะในเกมนี้คือเปอร์เซ็นต์การครองบอล ซึ่งทั้งสองทีมทำได้เท่าเทียมกันในระดับ 50% ทั้งในครึ่งแรกและหลังจบ 90 นาทีจะแตกต่างกันก็ตรงที่ความเด็ดขาดของซาร่าและความเหนียวหนึบของอลิสซงนั่นเอง ขณะเดียวกันจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของอลิสซงส่งผลให้น่าคิดว่าซีซั่นหน้าเขาจะอยู่กับทีมต่ออีกหรือไม่หลังจากสล็อตเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับจอร์จี้มามาดาชวิลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียของสโมสรบาเลนเซียเอาไว้แล้ว หลังคาดกันว่าอดีตมือกาวทีมโรม่ามีแผนย้ายไปเฝ้าเสาในลีกซาอุดีอาระเบียแถมอย่าลืมว่าควีวินเคเลเฮอร์ก็ไม่น่าจะยินดีรับใช้หงแดงต่อหากซีซั่นหน้าเขาจะต้องตกเป็นมือสองของทีมต่อไป 5. นำก่อนไม่มีแพ้ไม่มีเสมอ หลังบุกกำราบบอร์นมัธได้สำเร็จลิเวอร์พูลสร้างผลงานไม่แพ้เกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เพิ่มเป็น 19 นัดแล้วนับตั้งแต่โดนฟอเรสต์บุกมาคว่ำ 1-0 ถึงแอนฟิลด์เมื่อเดือนกันยายน และที่สำคัญเรดแมชชีนมีสถิติที่น่าเกรงขามอย่างยิ่งอีกด้วยเนื่องจากทีมของสล็อตสามารถกำชัยในซีซั่นนี้ได้แบบ 100% หากเป็นฝ่ายได้ประตูนำคู่แข่งก่อนซึ่งเกมที่ไวทาลิตี้สเตเดียมยังเป็นเช่นนั้นและถือเป็นนัดที่ 15 แล้ว อีกทั้งในการต่อกรกับเดอะเชอรี่หงแดงมีสถิติที่คมมิดเนื่องจากนับตั้งแต่ได้ดวลกันหนแรกเมื่อปี 1927 ทีมจากเมอร์ซีไซด์กำชัยได้เพิ่มเป็น 19 นัดเสมอ 3 นัดและแพ้แค่ 2 นัดเท่านั้น นอกจากนี้ลิเวอร์พูลซึ่งชนะคู่แข่งรายนี้ 11 จาก 12 เกมหลังลั่นกระสุนใส่บอร์นมัธไม่สำเร็จแค่เกมเดียวเท่านั้นในการเผชิญหน้ากันของศึกพรีเมียร์ลีกรวม 16 นัดแถมหงแดงมีผลงานสอยตาข่ายเดอะเชอรี่ได้อย่างน้อย 3 ประตูรวม 10 จาก 16 นัดด้วย